คุณเคยยืนอยู่ทุ่งนากลางหมอกหนา แล้วรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจ้องคุณอยู่หรือไม่ ลูกสาวชาวนายากจนคนหนึ่งตื่นแต่เช้าเพื่อเก็บเกี่ยวแต่สิ่งที่รอเธออยู่ไม่ใช่แค่วันธรรมดา เสียงลมพัดเสียงใบไม้เคลื่อนไหวและเงามืดที่ปรากฏอย่างลึกลับทำให้หัวใจเต้นแรง เธอไม่รู้ว่าใครหรืออะไรอยู่ตรงนั้น และเมื่อร่างนั้นปรากฏเธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและสับสน สิ่งที่เกิดขึ้นในเช้าวันนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยังที่จะเข้าไปเผชิญความลึกลับและความฝันที่รออยู่ลูกสาวชาวนาอดอยากตื่นแต่เช้า หมอกหนาทึบคลอเคลียกับทุ่งนา ลมหนาวพัดผ่านผิวกายบางๆของเธอ มือเล็กๆจับไม้เคียวที่สั่นไหว ทุกเช้าเสียงไก่ขันทำให้หัวใจเธอตื่นตัว แต่วันนี้กลิ่นคาวชื้นของดินเปียกทำให้ใจเต้นแรงกว่าปกติ เธอก้าวเดินไปยังทุ่งนาอย่างระมัดระวัง ตาก็สอดส่ายมองเงาของต้นไม้ที่โยกไปมา ทันใดนั้นเสียงแปลกๆดังขึ้นจากกอหญ้า เหมือนใครบางคนกำลังหายใจแรงและร้อน หัวใจของเธอสั่นสะท้าน มือเล็กๆเกาะขอบผ้าผูกเอวแน่น เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆหนาเหมือนกำลังปิดบังแสงแดด เธอได้กลิ่นอะไรบางอย่าง กลิ่นเหมือนควันไหม้และความชื้นผสมกัน ก้าวเล็กๆของเธอหยุดชะงัก ดวงตากวาดมองรอบตัว สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เงามืดยาวลากผ่านทุ่งนาอย่างช้าๆ เสียงลมกระทบใบไม้ทำให้เกิดเสียงหวีดหวิว มือเล็กๆของเธอสั่นแรง และทันใดนั้น จากเงามืดมีร่างหนึ่งโผล่ออกมา รูปร่างไม่ชัดเจนแต่สายตาของมันส่องประกายเย็นยะเยือก เธอยืนแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากกอก ดวงตาไม่กล้ากระพริบ ร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ และกลิ่นของมันทำให้เธอคลื่นไส้ได้เลย ฉันจะต่อเรื่องราวจากจุดที่หยุดไว้ พร้อมขยายรายละเอียดให้มีความตึงเครียด ลุ้นระทึกและใช้คำบรรยายที่สมจริงทำให้ได้ความยาวอย่างน้อย ห้าพัน ตัวอักษร ร่างนั้นย่างเข้ามาใกล้ทีละก้าว เงามืดของมันทอดยาวบนดินเปียก เสียงก้าวคล้ายการเคลื่อนไหวของสัตว์ที่หิวโหย แต่ดวงตาของมัน ดวงตาส่องประกายเย็นยะเยือกเหมือนไฟแข็ง ลูกสาวชาวนาหยุดหายใจ มือสั่นจนแทบจับไม้เคียวไม่อยู่ ทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกขยายให้ชัดขึ้น เสียงลมพัดใบไม้ เสียงก้อนหินถูกเหยียบ เสียงน้ำหยดจากหลังคาสังกะสี ทุกเสียงกลายเป็นเสียงเตือนภัยในหัวใจของเธอ ร่างนั้นยกมือขึ้น มือที่ผอมบางและยาวกว่ามนุษย์ปกติ เธอเห็นเล็บมันยาวและสกปรก ดวงตาของมันจ้องมาที่เธอไม่กระพริบ และเหมือนมันอ่านใจของเธอได้ หัวใจของลูกสาวชาวนาเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอถอยหลัง แต่เท้าจมลงไปในดินเหนียว ทุกก้าวที่ถอยหลังทำให้เธอเสียสมดุล ฝนเริ่มตกลงมาเบาๆทำให้กลิ่นดินเปียกแรงขึ้น ละอองน้ำกระทบผิวหน้าของเธอเย็นเฉียบ เสียงฝนผสมกับเสียงหัวใจเต้นของเธอ ทุกอย่างเหมือนถูกชะลอเวลา ร่างแปลกประหลาดนั้นก้าวเข้ามาอีก ลมหายใจมันร้อนและเหม็นชื้น เหมือนซากสัตว์ผสมกับความชื้นของดิน ลูกสาวชาวนาพยายามกรีดร้อง แต่เสียงของเธอติดคอ ปากแห้งเหมือนถูกไฟเผา และทันใดนั้น ร่างนั้นเอื้อมมือเข้ามาใกล้ใบหน้าของเธอ เธอตัวสั่นจนแทบจะทรุดลง ดวงตาของเธอปิดแน่น แต่ความรู้สึกก็ขอองค์การถูกจับถูกส่งตรงเข้ามาที่หัวใจ เธอสัมผัสความเย็นที่ช็อกประสาททุกเส้น มันเย็นเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด ทันใดนั้นเสียงลมพัดแรงขึ้น ฝนเริ่มตกหนัก ฟ้าแลบสว่างวาบ ร่างแปลกประหลาดนั้นหายไปชั่วขณะ ลูกสาวชาวนาโผล่ตาขึ้น หัวใจยังเต้นแรง เธอเห็นทุ่งนาที่ปกติกลับกลายเป็นทะเลแห่งเงา แต่ความสยองยังไม่จบ ร่างนั้นกลับปรากฏอีกครั้ง อยู่บนกอหญ้าอีกฝั่ง ยืนจ้องเธอ และเริ่มย่างก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ แต่มั่นคงเหมือนสิ่งไม่มีชีวิตที่รู้ทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ลูกสาวชาวนารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบปิดตัว ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท เสียงฝนถูกกลืนหายไป เสียงหัวใจของเธอกลับดังชัดเจนที่สุด เธออยากวิ่ง แต่เท้าจมในโคลน ความหวาดกลัวทำให้ร่างกายชาสั่น ร่างนั้นหยุดตรงหน้าทุ่งนา ดวงตาของมันเหมือนทะลุจิตใจ มันไม่พูดไม่ทำอะไร แต่เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้น กลับทำให้ลูกสาวชาวนารู้สึกเหมือนถูกคุมขังในความมืด เธอหันไปมองบ้านไกลๆ แต่หมอกหนาและฝนพรำบดบังทุกอย่าง เสียงลมหอบแรงเหมือนคำเตือน ทุกสิ่งเหมือนบอกเธอว่าอย่าขยับ อย่าหลบหนี เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนี้และเผชิญมัน เธอรู้สึกมือของเธอเย็นชื้น ฝ่ามือจับไม้เคียวแน่น แต่ความหวาดกลัวทำให้ความคิดสับสน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะพุ่งออกมา ร่างนั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ทีละก้าว แต่คราวนี้มันไม่ย่างลงพื้นดิน เหมือนลอยขึ้นเหนือพื้นดินเล็กน้อย และดวงตาที่เย็นเยียบกว่านั้นมองตรงมาที่เธอ ลูกสาวชาวนาสูดลมหายใจลึก พยายามรวบรวมความกล้า แต่ความกลัวครอบงำทุกความคิด ร่างนั้นโค้งตัวลงเล็กน้อย และปล่อยเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นแหบและเย็นเยียบ ทำให้เส้นผมบนศีรษะของเธอลุกชัน ทันใดนั้นฟ้าแลบอีกครั้ง เธอเห็นใบหน้าของมันชัดเจน ร่างนั้นมีผิวซีดขาว ดวงตากลมโตและดำสนิท ปากบางเผยฟันแหลมคม และเหมือนมันยิ้มให้เธอด้วยความเย็นเยียบ ลูกสาวชาวนารู้สึกเหมือนขาสั่นแรงจนแทบล้มลง ฝนกระหน่ำลงมาเต็มแรง แต่ร่างนั้นยังคงยืนอยู่ เหมือนไม่มีความรู้สึกกับฝนหรือความเจ็บปวด ทุกสิ่งรอบตัวเธอเหมือนหยุดนิ่ง มีเพียงความสยองและร่างนั้นที่เคลื่อนเข้ามา ทันใดนั้นร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้เพียงไม่กี่ก้าว ลูกสาวชาวนารู้สึกเหมือนนนมาหายใจของมันพัดตรงมาที่ใบหน้า เย็นเฉียบและเหม็นชื้น มันยื่นมือเข้ามาใกล้ เหมือนจะสัมผัสเธอ หัวใจของเธอแทบระเบิด ความกลัวและความสับสนบดบังทุกความคิด แต่ก่อนที่มือของมันจะสัมผัสเธอ ฟ้าแลบอีกครั้ง และเสียงฟ้าร้องก้องดังสนั่น ร่างนั้นถอยกลับไปชั่วขณะ ลูกสาวชาวนาแทบทรุด ร่างกายสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากกอก ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นฝันร้ายที่จับต้องได้ ลูกสาวชาวนารู้สึกถึงความเงียบ ไม่มีลมหายใจไม่มีเสียงฝน ร่างนั้นหายไป แต่ความหวาดกลัวยังคงอยู่ ดวงตาของเธอยังคงมองไปยังทุ่งนา ทุกกอหญ้าทุกเงาทุกใบไม้ เหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่าง เธอยืนอยู่ตรงนั้น มือยังจับไม้เคียวแน่น หัวใจยังเต้นแรง ฝนเริ่มซา แต่ความมืดและหมอกยังไม่จางหาย เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอเจอไม่ใช่ความฝัน มันเป็นความจริง แอละมันยังอยู่รอบตัวเธอลูกสาวชาวนาอยู่ตรงนั้นเงียบๆ หัวใจยังเต้นแรงแต่ลมหายใจเริ่มค่อยๆสงบลง หมอกเริ่มจางลงเผยให้เห็นทุ่งนาเขียวขจี แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านเมฆบางๆทำให้ทุกอย่างอบอุ่นขึ้น ร่างแปลกประหลาดที่ทำให้เธอกลัวเมื่อครู่หายไปจริงๆ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือความกล้าและความเข้มแข็งในใจของเธอ เธอค่อยๆปลดมือจากไม้เคียว และก้าวไปตามทางเดินดินเหนียวอย่างมั่นคง เสียงนกร้องและไอน้ำจากทุ่งนาเติมเต็มบรรยากาศ ลูกสาวชาวนาหัวเราะเบาๆกับความรู้สึกโล่งใจ เธอรู้ว่าโลกนี้อาจเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่เข้าใจ แต่เธอมีความฝันมีความหวังและมีใจกล้าที่จะเผชิญ เธอเดินกลับบ้าน สายตาของเธอส่องไปยังท้องฟ้า แสงแดดสะท้อนบนใบหน้าของเธออย่างอบอุ่น หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวัง และความฝันของลูกสาวชาวนายากจนก็ยังคงอยู่ รอวันที่จะเติบโตเป็นความจริง เมื่อถึงบ้าน เธอเข้าไปในครัวเล็กๆของครอบครัว แม่มองเธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ลูกสาวชาวนานั่งลงข้างๆ และเริ่มเล่าถึงความฝันของเธอให้แม่ฟัง ทั้งสองหัวเราะและซาบซึ้งไปพร้อมกัน ในใจของเธอ ความกลัวที่เผชิญเมื่อเช้านี้กลายเป็นแรงผลักดัน เธอรู้ว่าไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดเธอได้ และแม้โลกจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก ความฝันของเธอจะนำทางให้เธอก้าวต่อไป ทุ่งนาที่เคยเป็นสถานที่น่ากลัว ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยชีวิตและความหวัง ลูกสาวชาวนาหันกลับมามอง ยิ้มอย่างมั่นใจ และก้าวออกไปยังอนาคตที่รออยู่ ด้วยใจที่แข็งแรงและความฝันที่ไม่เคยดับ